เมื่อลงถึงพื้นให้มองซ้าย มองขวาเพื่อหาเชื้อเพลิง ถ้าไม่มีให้ขึ้นไปข้างบน ช่วงนี้มันเดินลำบากนะ รู้ใช่ปะ โต๊ะจะ refresh ขึ้นไปบนถนนคลาวไหม เธอไม่มีแม้แต่เซิร์ฟเวอร์ลับสุดยอด ฉันไปช่องสุดท้ายไม่ได้แล้ว รู้ใช่ปะ ฉันยังไม่ได้ทิ้งกระเป๋าเลย อย่าเล่นเยอะรู้ใช่ปะ ถ้าเล่นเยอะก็ตาย ตายแล้วก็ไม่มีประโยชน์ อย่าเล่นเยอะรู้ใช่ปะ กระโดดไปที่โต๊ะเพื่อ refresh หาไอเทมแล้วกินประกัน ไม่มีประโยชน์เลย อย่าเล่นเยอะ มานี่มาหาเชื้อเพลิง แถวนี้ อย่าโลภรู้ใช่ปะ ตอนนี้เล่นในห้องนี่ห้ามโลภเลย ดีมากคุณคนเล็ก ถึงเวลาแล้ว อย่าหานานเกินไป รู้ไหมว่าเราผ่านสมรภูมิมามากแค่ไหน อย่าเสียเวลาของฉัน สายไปหน่อย สู้กันที่สีฟ้ารู้ใช่ปะ เสิร์ฟ ดูเหมือนจะไปที่ Centric ดูเหมือนจะไปที่ Centric ผมยังไม่ได้กินเลย ฉันออกมาไม่ได้ เราไปกินกันไหม พวกคุณอยากทำอะไร จะไปกินอะไรกัน ยังไม่เสร็จเลย มีอะไรอยู่บนพื้นไหม มัน refresh แล้วไม่มี ยังมีอะไรอยู่ไหม ห้องที่น่ารำคาญ กินประกันสิบชิ้น ไปกินประกัน มานี่ มาหาเชื้อเพลิง มีสองแท่งแท่งทอง โอเค ก็ไม่เป็นไร ไม่มีเชื้อเพลิง มีแต่เครื่องจักรที่กินเลือดหมู ต้องรีบกิน กินเสร็จแล้วไปเลย กะหรี่ปั๊บ รอบนี้ไม่มีภารกิจ Centric ขึ้นไปแล้วเหรอ รอบนี้ประตูยังไม่เปิด เหมือนจะไปสู้กัน กำลังสู้กัน เราไป Centric กันไหม มานี่มาหาเชื้อเพลิง ตรงสีฟ้าสู้กันดุเดือดมาก เข้าไป มาแล้ว ยังหัวเราะกันอยู่เหรอ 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 พวกนายหัวเราะเยาะฉันทุกวัน ยังหัวเราะกันอยู่เหรอ หัวเราะเยาะฉัน แล้วยังหัวเราะกันอีก อ่ะ ฉันทำผิด อ่า เพื่อนร่วมทีมจะคอยคุ้มกัน การจัดลำดับ ถ้าไม่เป็นไรไปกินประกันข้างหลังนี้ได้ไหม ยังหัวเราะกันอยู่เหรอ อะไรมาแล้วโยนเข้าไป ฉันออกไปหลายอันแล้วนะ มาหาเชื้อเพลิง ยังหัวเราะกันอยู่เหรอ เอาอันเดียว แท่งทอง อะไร อะไรมาแล้ว โดนกระเด็นไปอะไรมาแล้วครับพี่น้อง ดูห้องหนัง นี่มันซูเปอร์คอมพิวเตอร์ นี่มันโน้ตบุ๊ก มานี่กินหน่อย สองแท่งทอง มา เอากุญแจห้อง ไป ตรงนี้มีอะไรมีเชื้อเพลิงไหมครับพี่น้อง ตรงนี้มีอะไรให้ยิง มีอะไร มีเครื่องจักร มีเชื้อเพลิงไหม มาเปิดแล้วมีไหม ดูซ้าย ดูขวา refresh เชื้อเพลิง นี่มันน้ำมันอะไร ได้ยินอะไรดี อันนี้ แก่แล้ว ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว เปิดแล้วมีไหม เล่นยากให้ยิง เข้าไปแล้วเหรอ ดูสองข้าง ขึ้นเชื้อเพลิง รีบหน่อยเราต้องหาไอเทม ถ้าเข้าไปสี่คนก็ไม่เป็นไร ฉันจะทิ้งกระเป๋า ฉันต้องหาไอเทมแล้วก็ออกไป บนโต๊ะมีเชื้อเพลิงไหม เปิดแล้วมีไหม ออกมาจากไหน ออกมาจากประกัน ประกันออกมาแล้ว ตอนนี้ดาวแห่งแอฟริกา ฉันปรากฏตัวอีกครั้งครับพี่น้อง หกอันนี้คืออะไรจะเป็นเจ็ดสีไหม สองอันแนวนอน ฉันตกใจจนพูดผิด เหมือนเครื่องดูดฝุ่น สโมกระเบิด หกอันนี้คืออะไร กะหรี่ปั๊บเข้าไป เทียน ดาวแห่งแอฟริกาของผมมาแล้วครับ ออกมาจากประกันบนโต๊ะ ไม่มีบนโต๊ะ ไปกินหอมเข้าไป การ์ดสองอัน การ์ด การ์ดไม่พอ เข้าไป เข้าไปสองอัน เหมือนจะอยู่ข้างล่าง มีไหม สามคนไม่ต้องดูก็ได้ สามคน ตรงเก้าอี้นี้มีอะไรเข้ามาไหม ตรงนี้มีกุญแจห้องไหม ผม ผมยังไม่ได้ แย่แล้วมีคนอยู่ข้างบน ใช่ ตรงนี้ ผมจะไปหา พวกเขากำลังสู้กัน ผมจะไปปิด เราจะไปเปิดกัน ผมจะเอากระสุนให้คุณไว้ป้องกันตัว รับไป เอากระสุนไป ผมจะป้องกันตัว ฉันไม่คาดหวังอะไรจากคนแบบพวกคุณ รีบส่งของขวัญ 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 โอ้ ฉันตายแล้ว เอาเถอะ ฉันไม่มีทางเลือก ต้องไปเสี่ยง ฉันต้องไปเสี่ยงข้างบน มีคนอยู่ข้างบน ฉันต้องไปเสี่ยงที่ระเบียง ใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่เป็นไรครับ พี่น้อง หนีสำเร็จแล้ว ฉันไม่ได้หวังอะไรจากคุณ ถอนตัวได้สิบสามล้าน